คุณเชื่อเรื่องเบญจเพสไหม เรื่องเล่าสยองขวัญ ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องนี้ ผมมีคำถามสั้นๆ อยากจะถามคุณ คุณเชื่อเรื่องเบญจเพสไหมครับ ไอ้วัย 25 ปี ที่คนโบราณเขาว่ากันว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต เป็นช่วงที่ดวงตกและอาจเจอเรื่องร้ายๆ ถึงแก่ชีวิตได้ เอาละครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องผีสุดหลอนในคืนนี้กันเนี่ย ผมมีอะไรอยากจะขอสักอย่าง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ถือซะว่าเป็นค่าตั๋วในการเดินทางสู่ความสยองขวัญครั้งนี้ เมื่อก่อนนะครับ ผมหัวเราะเยาะใส่ความเชื่อนี้มาตลอด ผมเป็นคนรุ่นใหม่ที่เชื่อในวิทยาศาสตร์และหลักเหตุผล สำหรับผมแล้ว เบญจเพสก็เป็นแค่ตัวเลข เป็นแค่กุศโลบายที่คนแก่เอาไว้ขู่ให้เด็กๆ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ผมเคยเชื่อแบบนั้นอย่างสุดหัวใจ จนกระทั่งปีเบญจเพสของผมมาถึง และมันก็ได้สอนบทเรียนที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตให้กับผม เรื่องมันเริ่มขึ้นในวันเกิดครบรอบ 25 ปีของผมเลยครับ วันนั้นแม่โทรมาอวยพร พร้อมกับกำชับด้วยความเป็นห่วงว่า ปีนี้เบญจเพสนะลูก ดูแลตัวเองดีๆ ใช้ชีวิตอย่าประมาทนะ ผมก็ได้รับปากไปขำๆ ไม่ได้ใส่ใจอะไร แต่คำทักทายแรกจากเบญจเพสก็มาถึงในเย็นวันนั้นเลยครับ ผมทำกับข้าวอยู่ดีๆ มีดก็หลุดมือบาดนิ้วตัวเอง เลือดอาบ ทั้งๆที่ผมใช้มีดเล่มนี้มาเป็นปีๆ ไม่เคยพลาด หลังจากนั้นเรื่องร้ายๆที่ดูเหมือนอุบัติเหตุและความซวย ก็เริ่มถาโถมเข้ามาในชีวิตผมอย่างไม่หยุดหย่อน ผมตกงานกระทันหันเพราะบริษัทลดขนาดพนักงาน ผมขับรถเฉี่ยวชนเล็กๆ น้อยๆ ทั้งๆที่ปกติเป็นคนขับรถระวังมาก สุขภาพก็เริ่มย่ำแย่ ป่วยออดๆแอดไม่ทราบสาเหตุ ตอนนั้นผมก็ยังใจแข็งครับ คิดว่ามันก็แค่ปีชง หรือช่วงที่ดวงไม่ดีเท่านั้นแหละ จนกระทั่งมันไม่ได้มาแค่ในรูปแบบของความซวยอีกต่อไป ผมเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่กับผมตลอดเวลา เวลาที่ผมอยู่คนเดียวในห้อง ผมจะรู้สึกเหมือนมีเงาดำๆวูบวาบอยู่ที่หางตาเสมอ พอหันไปมองก็ไม่มีอะไร เวลาส่องกระจก บางครั้งผมจะเห็นเงาสะท้อนของตัวเอง มันดูแก่และทรุดโทรมกว่าความเป็นจริงไปชั่ววินาทีหนึ่ง ที่น่ากลัวที่สุดคือ เสียงกระซิบครับ มันเป็นเสียงที่ดังขึ้นในหัวของผมเอง โดยเฉพาะเวลาที่ผมอยู่คนเดียวในที่เสี่ยงๆ เวลาผมยืนรอรถไฟฟ้าอยู่ที่ชานชาลา ผมจะได้ยินเสียงกระซิบว่า โดดลงไปสิ แป๊บเดียวก็จบแล้ว เวลาผมยืนอยู่ที่ระเบียงคอนโดชั้นสูงๆ ก็จะได้ยินเสียง ลมมันเย็นดีนะ ไม่ลองดูหน่อยเหรอ ผมกลัวจนจะเป็นบ้า ผมรู้แล้วว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดวงตกธรรมดา แต่มันมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังพยายามจะเอาชีวิตผม คืนที่น่ากลัวที่สุดคือคืนหนึ่งที่ผมต้องเดินข้ามสะพานลอยกลับคอนโดตอนดึกๆครับ บนสะพานลอยที่ว่างเปล่า และมีแค่แสงไฟสลัวนั้น ผมรู้สึกได้ถึงไอเย็นที่กดดันอยู่รอบตัว เสียงกระซิบในหัวมันดังขึ้นกว่าทุกครั้ง เหนื่อยไหม กระโดดลงไปก็สบายแล้วนะ ไม่มีใครว่าอะไรหรอก ผมพยายามสลัดความคิดบ้าๆนั้นออกไป รีบเดินให้เร็วขึ้น แต่แล้วผมก็รู้สึกได้ถึงมือที่เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งมาวางลงบนบ่าของผม แล้วก็เริ่มผลักผมไปทางราวสะพาน ผมพยายามจะยื้อตัวไว้สุดแรง แต่แรงผลักที่มองไม่เห็นนั้นมันมหาศาลมาก ผมหันขวับไปดู แต่ข้างหลังผมก็ว่างเปล่า ผมก้มหน้าลงมองพื้น แล้วก็ได้เห็น เงาของผมที่ทอดยาวอยู่บนพื้นสะพาน มันไม่ได้ทำท่าเดียวกับผม เงาของผมมันกำลังยกแขนขึ้นมา ในท่าที่กำลังผลักหลังของผมอยู่ แล้วหัวของเงานั้นก็ค่อยๆหันกลับมาแซะยิ้มให้ผม ไปซะเถอะ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ถึงเวลาของแกแล้ว แรงผลักนั้นรุนแรงขึ้นจนผมกำลังจะเสียหลักตกลงไป ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต ผมนึกถึงหน้าแม่ขึ้นมา แล้วก็ตะโกนคำว่าแม่ออกมาสุดเสียง ทันใดนั้นเอง พระเครื่องที่แม่เคยให้ผมไว้ และผมคล้องคออยู่ตลอดเวลา ก็ร้อนวาบขึ้นมา แรงผลักที่มองไม่เห็นนั้นหายไปทันที ผมทรุดลงไปนั่งกองกับพื้น หอบหายใจเหมือนคนใกล้ตาย เงาของผมบนพื้นก็กลับมาเป็นปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด วันรุ่งขึ้น ผมรีบกลับบ้านไปหาพ่อกับแม่ทันที ผมเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ท่านฟัง แล้วก็กราบขอขมาที่ผมไม่เคยเชื่อคำเตือนของท่านเลย พ่อกับแม่รีบพาผมไปทำบุญครั้งใหญ่ที่วัด ไปสะเดาะเคราะห์และต่อชะตา หลังจากนั้นเรื่องราวแปลกๆ และเสียงกระซิบที่น่ากลัวก็ค่อยๆ จางหายไป ทุกวันนี้ผมยังมีชีวิตอยู่ครับ และผมก็ผ่านพ้นช่วงเบญจเพสของตัวเองมาได้แล้ว แต่ประสบการณ์ในครั้งนั้นมันเปลี่ยนความคิดของผมไปตลอดกาล ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าเบญจเพสคืออะไรกันแน่ มันเป็นคำสาป บททดสอบ หรือเป็นช่วงเวลาที่เจ้ากรรมนายเวรตามมาทวงคืน ผมรู้แค่ว่าสำหรับผมแล้วมันคือ1 ปีเต็มที่ผมต้องใช้ชีวิตอยู่โดยมีความตายเดินตามเป็นเงาอยู่ข้างหลัง รอคอยจังหวะที่เราอ่อนแอและประมาทที่สุด เพื่อที่จะดึงเราลงไปสู่อ้อมกอดของมัน ดังนั้นถ้าคุณกำลังจะเข้าสู่ช่วงเบญจเพสหรือมีคนที่คุณรักกำลังอยู่ในวัยนี้ จะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่คุณ แต่สำหรับผมแล้วกันไว้ดีกว่าแก้ครับ ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหนก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาได้ในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้ครับ